สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่ 21 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะแม่ออมสินขอตอบคำถามคุณผู้ชมก่อนนะคะมีคุณผู้ชมถามแม่ออมสินเข้ามานะคะว่า ทองสามารถที่จะขึ้นไปถึง 30,000 บาทต่อบาททองคำไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่แม่ออมสินมีให้นะคะคือเท่าที่แม่ออมสินไปรับฟังผู้วิเคราะห์นะคะราคาทองหลายๆท่านนะคะเขาก็วิเคราะห์ไว้นะคะว่าทองจะขึ้นไปถึง 30,000 บาทนะคะแต่ว่าจะขึ้นถึงตอนไหนนะคะและก็เมื่อไหร่นั้นนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะแต่ว่าถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของแม่ออมสินนะคะแม่ออมสินก็จะขอตอบดังนี้นะคะคือส่วนตัวนะคะแม่ออมสินไม่กล้าฟันธงไป 100% เลยนะคะว่าทองจะขึ้นถึงบาทละ 30,000 บาทไหมนะคะและก็จะขึ้นถึงเมื่อไหร่นะคะเพียงแต่ว่าณช่วงเวลานี้นะคะณช่วงระยะนี้นะคะทองนะคะก็ยังเป็นทิศทางราคาขาขึ้นแล้วก็เป็นแนวโน้มราคาขาขึ้นนะคะแต่สำหรับผู้ที่ลงทุนในทองคำนะคะก็ควรที่จะศึกษารายละเอียด ให้ดีนะคะแล้วก็ควรที่จะ หาข้อมูลให้ดีนะคะเพราะว่าทุกการลงทุนก็จะมีความเสี่ยงอยู่เสมอนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่แม่ออมสินให้นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแม่ออมสินนะคะว่า แม่ออมสินไม่กล้าฟันธงไป 100% นะคะว่าทองจะขึ้นไปถึงบาทละ 30,000 บาทไหมนะคะแล้วก็จะขึ้นถึงเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าณช่วงเวลานี้นะคะคือยังเป็นทิศทางขาขึ้นแล้วก็เป็นแนวโน้มราคาทองยังเป็นทิศทางขาขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นคำตอบที่แม่ออมสินมีให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้นะคะเช้าวันที่ 21 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นะคะซึ่งตลอดทั้งวัน มีการประกาศราคาออกมาทั้งหมด 2 ครั้งราคาครั้งที่ 2 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 21 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 27,100 บาทขายออก 27,200 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 26,605 บาท 80 สตางค์ขายออก 27,700 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 2 เวลา 12:55 น.ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 21 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าเปิดตลาดเช้านี้ราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นแม่สินก็จะมาสรุปรวมให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น ว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ